นี่มันเกมอะไรกันเนี่ย ทุกคนครับเกมก่อนหน้านี้เคยเล่นไปแล้วนะครับ วันนี้ผมไปเจอเกมเกมหนึ่งมานะครับ ผมก็เลยหยิบมาเล่นแม่งเลยอย่างงงงชื่อเกมกูก็อ่านไม่ออกหรอกซื้อของก่อนดิ โอเค ต้องใช้เงินอันนี้ต้องใช้เงิน เฮ้ยปืนสวยอยู่นะซื้อแม่ง แปลภาษาได้ด้วยนะ มีภาษาไทยปะ ภาษาญี่ปุ่น ถ้าภาษาญี่ปุ่นคืออะไรวะ ที่มันมีเสียงปะ อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้ว เป็นภาษาญี่ปุ่นลึกกันนะ
Find the locations and plant the bomb.
เฮ้ยเป็นภาษาไอ้นี่ด้วยว่ะ ระเบิดก็มี เฮ้ยกูจะใช้ระเบิดใส่ตัวมึง ฮ่าฮ่า เฮ้ยเกมลื่นอยู่นะมันลื่นอยู่นะ อาจจะมีการแหลกนะครับผมก็ซ้อมเล่นไปแล้ว มันมีการแหลกด้วยนะ หุ่นแปลกๆให้เหมือนอุลตร้าแมนยังไงก็ไม่รู้ เหลือสองตัวครับก็จะ หุ่นหน้าตาเหมือนอุลตร้าแมนเลยว่ะ ต้องระเบิดใช่ไหม ระเบิดใช่ไหมครับ ออกไปไกลๆ
Five, four,
ออกไปไกลครับผมก็จะโดน
one.
โอ้ยสัตว์ระเบิด โอ้โห เนี่ยระเบิด อ่ะเกมมันมันก็เป็นอย่างนี้เหรอ โอเคนะครับก็ขี้มูกไหลเช่นเคยนะสัตว์ แม่งมีสองตัวเลยมันบอทแม่งโคตรโง่เลย เฮียด่านนี้มีสามตัวเองไอสัตว์ เกมเฮียอะไรเนี่ย ผมแค่มาสองนาทีแล้วนะ ก็ยังไม่เจอมันเลย มีแผนที่บอกนี่ว่ากูโง่เหมือนมันนี่ว่า อ่ะ เหลืออีกสองตัวครับ เวลล่ามันดีกว่า มันไปไหนกันวะ ให้แม่งเกมลื่นนะ บอกเลยมันอันนี้มันเกมเก่าแล้วครับผมไม่ได้สื่อสารอะไรเกมนี้นะมาก ทุกคนทุกคนจำเกมนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนจำเกมที่แล้วได้ไหมครับเมื่อนานมาแล้ว <laughs> ที่ผมเอาไปแคส เออเป็นคลิปเก่าของผมก็ย้อนไปดูได้นะ เอ้ย หมดแล้วเหรอ อ่าสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ